ดูมันหวงลูกนะครับหวงไข่ ส่งเสียงคูใหญ่เลย นั่นคือห้างมันครับตอดปอดจังนั่น แม่มัน ตัวเดียวครับเฝ้าตัวเดียว หวงคักครับไก่ก็บ่ได้ ห้องใส่กีกกีกครับ แต่มัน อันอื่นก็สิว่าหนีแม่หนีแม่มันยังมาใกล้ก็สิว่าบ่จักละ ว่าแต่เราเลือกมาไก่ครับห้องกีกกีกใส่เลย ออกอาการแบบ โมโหครับบ่จักเมียบ่จักอันนี้ คือการหวงครับ หวงไข่ นั่นเป็นห้างตะปอดจังหั่นครับเห็นบ่ กลมๆนะ นั่นคือห้างไข่ของมันครับ มันจะบ่ได้นอนฟักเลยครับผมเคยเห็นแล้วมันนั่งฟักครับ คือยืนฟักเลยครับเพราะว่าห้างมันสูงครับ คอยไปเฮ็ดหยังเจ้าดอกคอยมาหาปลา บ่ต้องฮ้องแฮงดอก ตอนนี้คือจะ4 โมงครับ ที่กินข้าวเช้าครับก็เลยสิมานับปลาใส่ถังครับ ใส่เหยื่อตัวเดียวครับบัก ซิงเก่งจากร้านบาวฟิชชิ่งครับสีเขียวครับ อ่ะนับแต้มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 ตัวครับ อ่ะยกนี้37 ตัวครับที่กินเขาครับ เข้าไปจอบตีปลาโดอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ มันขึ้นจิบเขาว่าแต่มันบอกกินครับ อ่ะจะกินข้าวเช้าครับ อ่ะ37 ตัวครับยกแรก เหยื่อซิ่งกิ่งเบาพิชิงครับ แดดร้อนมากกับกลางห่มครับ นั่งตีช่วงเครื่องเรือนี่แหละครับแต่ว่าหัวเรือ ห่มปักใส่กันกับขาเก้าอี้ครับ พอดีเลย อ่ะมานับปลายกที่สองครับจะง่วงแล้ว 11 โมงครึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 25 ตัวครับ รอบนี้ 25 ตัว ก็แสดงว่าได้ปลาแล้ว 60 ตัวครับ เอาต่อครับ เพิ่ง 5 โมงครึ่ง โอ้ วันพอ 5 โมงครับ ฝนไล่ครับ ต้องขึ้นแล้วครับ บางทีละ ครึ้มเบิดเลย แหล่ครับ ฟ้าเหลี่ยมพร้อม น่ากลัวครับ ต้องรีบขึ้นครับ ได้นับปลาบ่น้อ ฝนสิไล่ ตอนนี้ฟ้าไล่ฝนไล่ครับ ฟ้าวนับครับ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 54 56 58 60 62 64 66 68 70 72 74 76 78 80 82 84 86 88 90 92 94 96 98 100 103 ตัวครับ 104 ตัวกับปลาหัวแหลม โอ้ ว่าสิบ่พอร้อย พออยู่ครับ ฟ้าก็ไล่ฝนก็ไล่ครับ พุ้นน่ะ เตรียมภาพอยู่ ขึ้นเมือครับ เก็บเข้าถังเมือเลยครับ พุ้นน่ะ ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว มัดเรือมันยังแล้วล่ะครับ มีแต่สิเมือครับ โอเคครับ กลับบ้าน